ลอสซานโตส เมืองที่คลาคล่ำไปด้วยองค์กรอาชญากรรม และที่ซุกหัวของพวกกลุ่มอาชญากรใต้ดิน และแวกชุมชนหลายแห่ง ประสบกับอัตราอาชญากรรมพุ่งสูงอย่างน่าใจหาย โดยเฉพาะชุมชนทางใต้ ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ลอสซานโตสได้รับผลกระทบจากการค้ายาเสพติดระหว่างแก๊งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกัญชา โคเคน เมทแอมเฟตามีน รวมถึงข่าวที่ลือกันหนาหูกับยาที่ชื่อว่า น้ำยาล้างห้องน้ำ นอกจากการลักลอบขนยาเสพติดแล้ว เมืองนี้ยังต้องทนทุกข์จากความรุนแรง การฆาตกรรม และการต่อสู้ของแก๊งในตอนใต้ของเมือง รวมถึงอาชญากรรมประปรายที่อยู่ทั่วทุกหัวมุมถนน ถึงแม้ว่าฝนจะตก พวกเลวนั่นก็ยังวนเวียนอยู่ในหมู่ผู้คน รอจู่โจมเป้าหมายของพวกมันราวกับงู แต่ผมก็อยู่ที่นั่น จับตาดูพวกมัน เวลาห้าปีได้เปลี่ยนผมเป็นยอดนักสืบระดับโลก ผมต้องเลือกเป้าหมายด้วยความระมัดระวัง ที่นี่เป็นเมืองใหญ่ ผมไม่สามารถไปอยู่ทุกที่ แต่พวกมันไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน ความกลัวคือเครื่องมือ พวกมันคิดว่าผมหลบซ่อนอยู่ในเงา แต่ผมนี่แหละ คือเงา
ดูไอ้หมอนี่สิ แต่งตัวแบบนี้คิดว่าแกเป็นใครวะ
ฉันคือเงาแค้น
ตลกเป็นบ้าเลยวะน่าสมเพชชิบเป่ง
เล่นอะไรไหมครับลูกพี่ พี่ฉันขอโทษโอ้ย ขอโทษจ้า
เอ็งแม่งเบียวดีว่ะไอ้กรวก
เอาล่ะผมมีเวลาอธิบายอะไรไม่ได้มาก ผมเป็นเด็กจากรัฐเมน หลายคนสงสัยว่าผมออกจากรัฐที่อาชญากรรมต่ำขนาดนั้นแล้วมาอยู่ในแซนแอนเดรสทำไม ถ้าไม่มีอาชญากรรม เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนที่นั่นคงนั่งรากงอกกินโดนัททั้งวันจนลงพุงแน่ๆ ผมไรอันแคสซิดี้ ผมใช้เวลาหกเดือนในโรงเรียนตำรวจ และอีกห้าปีในการไต่เต้าตัวเองใน แอล เอส พี ดี และนั่นเป็นก้าวแรกของการเป็น The world's greatest detective
เอ้ยพี่เซา แกด้วยแมคคอล เมื่อเช้าหน่วยลาดตระเวนเจอคนน่าสงสัยที่สนามบิน คิดว่าน่าจะเป็นพวกลักลอบขนยาไอซ์ แต่มันดันหนีไปได้เพราะไอ้พวกตำรวจเปรตนั่นอ้วนตุตะมันจะไปวิ่งตามใครทัน
พร้อมเพรียวสุดๆไปเลยกัปตัน
แต่เจอแค่ตั๋วรถไฟนี่ตกอยู่ช่วยไปจัดการต่อให้ที
แต่ว่าผมอยู่แผนกโจรกรรมและฆาตกรรม
ตอนนี้เหลือแก่พวกแกสองคนเพราะฉะนั้นแกจะอยู่แผนกไหนก็ช่างตอนนี้แกสองคนเป็นเจ้าหน้าที่แผนกโจรกรรมฆาตกรรมปราบปรามยาเสพติดนิติวิทยาศาสตร์สอบสวนทางเทคนิคป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีแล้วก็คดีเด็กและเยาวชน
อืม เออ ว่างมากมั้งเนี่ย
เป็นไงเลื่อนยศให้
พระเจ้าช่วย งานหนักขนาดนี้ก็ขึ้นเงินเดือนได้หรือเปล่าอ่ะ อย่างน้อยถือซะว่าช่วยค่าผ่อนรถอ่ะ
เออฉันคอยดูให้อีกทีแล้วกันเรื่องเงินเดือน แล้วถ้าใครมันมีปัญหากับการที่ฉันให้หน้าที่แกไปฉันก็จะตอกหน้ามันด้วยเรื่องที่พวกมันเอาแต่พร่ำสอนคนอื่นว่าตามตำราจะต้องทำยังไงแต่สิ่งที่ฉันเห็นคือพวกแม่ง ทำตัวเป็นตำรวจเรือนเรือนเหมือนเด็กเล่นตำรวจจับโจรน่ะเราอย่างนี้มันจะมีตำรงตำราไปทำส้นตีนอะไร ไอ้เปรต
ความในใจล้วนๆ
เอาล่ะจะยืนนิ่งรอประชาธิปไตยอะไรกันอยู่รีบไสหัวออกไปทำงานกันได้แล้ว นั่นมันเวรอะไรวะน่ะ
ขาวจั๊วมาเลยทุเรศ
กูปวดหัวเลย เฮ้ยเด็กใหม่มึงจะไปเดินปารีสแฟชั่นวีคหรือยังไงมึงแหกตาดูซะหน้าคนอื่นเขาแต่งตัวกันยังไงโอ้โหอยากจะตบกระบาลมึงเหลือเกิน
ไปกันเถอะ เห็นแล้ว สมเพช
เอา reference มาจากไหนเนี่ยวัยรุ่นไฟ
แค่ตั๋วรถไฟจากสถานีเบอร์ตันไปสถานีริตเติ้ลสโต มันจะได้อะไร คนเข้าออกวันหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆ มันมีสถิติว่าสถานีรถไฟมีเหตุการณ์ปล้นชิงทรัพย์ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และการทำร้ายร่างกายอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากจะสืบหาอะไรสักอย่างก็คงจะเป็นที่นี่แหละ เพราะที่นี่มีทั้งคนไร้บ้าน โสเภณี ตัวตลก ชิมแปนซี พวกทะเลาะวิวาท คนเล่นกีตาร์ ชิมแปนซีเล่นกีตาร์ ตัวตลกเล่นชิมแปนซี โสเพณีเล่นตัวตลก แล้วก็ไอ้พวกล้นตกงาน สวัสดีครับพี่ชาย ซื้อของทำงานที่ไหนครับ หน้าฉันเหมือนพนักงานวอลมาร์ทหรือไงไต่หัวไปไกลๆไปแล้วทำหมูที่ไหนครับพี่ชาย
อ้าวไอ้เวรนี่แกพูดว่าหมูหรือว่าทำไมพูดจาหมาหมาอย่างนั้นน่ะขอสักหมัดนึงได้ไหมฮะ
โอ้ยคุณตำรวจเกินไปเปล่าคุณตำรวจครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็ดดี้ดูนั่นสิ
เดี๋ยวกูก็ตบไอ้หูดับซะนี่ เอ๊ะพ่อหนุ่มทำอะไรอยู่นะ
กำลังทุบยาไอลงถังขยะอยู่
มีอะไรให้เราช่วยไหม
แม่งเอ้ย
เอาล่ะไอ้หนุ่มฉันมีข้อเสนอให้นาย ใครเป็นตัวการใหญ่ที่สั่งให้แกเอายาไอซ์นี่ไปทิ้งไว้ในสถานี คิดดีๆนะหวังว่าแกคงจะไม่อยากเอาความบริสุทธิ์ของรูทวารแกไปทิ้งไว้ในคุกอะ
ไรอันแกคิดว่าไอ้บ้านี่มันจะยอมพูดเพราะมันกลัวเสียตูดงั้นเหรอ
เออผมชื่อบรูโน่ผมถูกจ้างให้มารับกระเป๋าจากสนามบิน แล้วก็เอาไปแยกเป็นถุงในโกดังทางใต้ของเมือง แล้วก็แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ตามจุดที่เดียวกับคนรับซื้อ ผมยังไม่อยากเสียสิ่งรูทวารน่ะ อย่าจับผมเลยคุณตำรวจ ง่ายกว่าที่คิดนะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็คงจะต้อง เอาล่ะทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุด พูดตามฉันทุกคำพูด แล้วเราจะได้ปิดคดีเวนี่สักที
แล้วทำไมต้องเป็นกูวะเนี่ย
ก็กูใส่หนวดปลอมไม่ขึ้น
ต้องเปิดตัวยิ่งใหญ่สินะ มึงทำไปเพื่ออะไร เออ สวัสดีครับคุณเบนิโต บรูโน่ไอ้หมอนี่ใครวะ เอิมญาติผมน่ะเขาเคยทำงานแบบนี้มาก่อนผมก็เลยขอให้ เขามาช่วยขับรถ กระจายของด้วย แกชื่ออะไรวะไอ้หนวด
ไรอันเพียส
โอไรออนเพียส
สัน
สัน
ฟิล
ฟิล ไรอันเพียสสันฟิล
เบิร์ก
เบิร์ด
แมน
เจนแมนอืมฉันจะเป็นคนขับรถ
ให้บรูโน่แกอาจจะไม่ไว้ใจฉันมันก็เรื่องของแก
แกจะไม่ไว้ใจฉันมันก็เรื่องของแก
แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้ญาติฉัน
ไปเสี่ยงกับพวกตำรวจข้างนอกนั่นแน่นอน
ตอนนี้พวกมันเพ่นพล่านกันอยู่เต็มไปหมด
ตอนนี้พวกมันเพ่นพล่านกันอยู่เต็มไปหมดเข้าใจไหม
สามกิโลกรัม แกต้องพาไอ้หนุ่มนี่ไปทิ้งของที่สถานีเดวิส ว่าแต่ ปืนแกสวยดีนี่หว่า ขอฉันดูมันใกล้ๆหน่อยได้ไหม
อันนี้ช่วยขยับรถหน่อย
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเราเร็วหน่อยได้ไหมอีนี้จะต้องไปเปิดร้านสตรีทฟู้ด
รอก่อนได้หรือเปล่า
รอก่อนได้หรือเปล่า
ถ้ารอไม่ได้จะไปตบปากให้แตกซะนี่
ถ้ารอไม่ได้เดี๋ยวจะตบปากให้แตกซะนี่
ฉันแค่จะขอดูปืนเอง
ไม่ไหวแล้วออกมันนี้เลย
โอ้ย
โอ้ยอ่าเอ้ย
โง่
โอ้ยโง่
ชาตินรก
ชาตินรก
อ่าแล้วฉันไม่ดูแล้วก็ได้
ส่วนกูดิ
แม่งเอ้ย
แม่งส่วน
กูเป็นตำรวจนะเว้ย
แม่งเอ้ยกูเป็นตำรวจนะโว้ย
แกว่าไงนะ Go go go
Rush me rush me rush me
ไปไปไป
นอนไปกับพื้นนอนไปกับพื้น
What what the fucking ground now bitch
แต่ร่างกายกับรัง
ได้หรือเปล่าอะ อย่ากระตุกกระติกอย่ากระตุกกระติกขยุกขยิก
อย่ากระตุกกระดิก ขอโทษทีคุณตำรวจ อยากจะทานอะไรสักหน่อยหรือเปล่าเพิ่งหลวงมือลงไปเช็คสดๆเลย
เหมือนจะเจอแจ็คพอต ที่สตริปคลับด้วยเอออีตัวคนไหนแจ่มสุด
คำถามแบบนี้ไม่น่าเกี่ยว เออผมได้ยินคนชื่อโรเรนแจ่มมาก
เสียงอะไร เอาเฮ้ยนี่แกพูดตามฉันหมดเลยเหรอวะไอ้เวน
เอ้าเฮ้ยนี่แกพูดตามฉันหมดเลยเหรอวะ
ฉันกำลังยุ่งอยู่แล้วกัน
บอกกูทีว่ามึงจับมันได้แล้ว
ช่วยบอกกูทีว่ามึงจับมันได้แล้ว
เอาล่ะถ้าแกยังไม่หยุดพูดตามฉันแล้วก็ ฉันจะได้บอกกับตาเรื่องที่แกใช้น้ำลายทำกาแฟฟองนมให้เขาอ่ะ
อ๋อโทษทีฉัน keep character
ถ้าฉันออกมาได้ฉันจะฆ่าแกซะไอ้ชิบหายมี ทำไมทำ ทำเพื่ออะไร
ยาไอซ์บริสุทธิ์ใสกิ้งขนาดนี้ คงจะขายดีทำเงินให้แกมากมายน่าดู แต่น่าเสียดาย ตูดแกคงจะไม่บริสุทธิ์เหมือนกับยาไอนี่อีกแล้ว ไม่ว่าแกจะได้ของพวกนี้มาจากไหน หรือพวกที่ปรุงยาไอนี่เพื่อที่จะมาขายในลอสซานโตส พวกมันคงจะต้องคิดใหม่ซะแล้วล่ะ <laughs> รอบนี้ลองลิเบอร์ตี้ซิตี้ดูไหมคุณไว้
เจสซี่แกทำมันชิบหายตลอด ก็ไม่เห็นจะยากเย็นอะไรนี่ สุดท้ายแกก็จัดการต้นสายที่รับยามาปล่อยในเมืองนี้ได้ ภายในวันเดียวด้วยซ้ำ
มันก็จริงอยู่ แต่ผมรู้สึกว่ามันง่ายเกินไป ผมอยากทำคดีที่มันยากๆ ที่มันท้าทายกว่านี้ ผมอยากพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นได้เห็นว่า ผมคือยอดนักสืบแห่งยุคนี้ เหมือนอย่าง อิซซี่ไอน์สไตน์ โมสมิธ อลันพิงเกอร์ตัน เอ่อ เชอร์ล็อกโฮมส์ แนนซี่ดรู
สองอย่างหลังนั้นมันแค่ตัวละครที่แต่งขึ้นมาแกรู้ใช่ไหม
แบทแมน
นั่นก็ด้วย ฟังนะไรอัน แกไม่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นทั้งนั้น แกเป็นเด็กฉลาด แกทำสิ่งที่ถูกเสมอ แกมีความตั้งใจ ฉันภูมิใจในตัวแก และประชาชนในเมืองนี้ พวกเขารู้สึกขอบคุณแก แค่นั้นแหละที่สำคัญ เอาล่ะ สักวันแกคงจะเข้าใจมันเอง แต่ตอนนี้แกออกไปได้แล้ว กลับบ้านไปพักผ่อน ฉันจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่า ถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็ยังเป็น แรปเปอร์
งั้นก็ ราตรีสวัสดิ์กัปตันวอชิงตัน
I create a monster, cause nobody want to see Martian no more. They want Chedi, I'm chopped liver. If you want Chedi, this is what I give you. A little bit of weed, mixed with some hard liquor, some vodka to jump start my heart quick and I shock. When I get shocked at the hospital by the doctor when I'm not cooperating. When I'm rocking the table while he's operating. แข็งแรง สุดยอด ฟิตเปรี๊ยะเหมือนเดิม So the F C C won't let me be, or let me be me, so let me see. They try to shut me down on M T V, but I feel so empty without me. So this look like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause I feel so empty without me.
This looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. Little hellions, kids feeling rebellious, embarrassed, the parents still listen to Elvis. They start feeling like prisoners helpless, till someone comes along on a mission and yells, a visionary, vision is scary, can start a revolution, polluting the airwaves, a rebel. So just let me revel and bask in the fact that I got everyone kissing my ass, and it's a disaster, such a catastrophe for you to see so damn much of my ass. You asked for me, well I'm back.